อันยองๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะไอ้ Epic Seven Origin อย่างนั้นหรอ เฮ้ย แรงเกินก็ได้ไปเล่นนิดหน่อยนะคะ ฉันก็ชอบหลายๆอย่างระบบดีอยู่นะฉันรู้สึกว่าชอบ เนี่ยคือการพัฒนาปรับตัวให้เข้ากับปี 2025 นะคะ อันนี้ปี 2000 เท่าไหร่ละ ฉันชอบอะไรใหม่ๆ คนเราก็แบบ เนี่ยกี่ปีละเกมเท่าไหร่นะ7 ปีใช่ไหมเอ้ยมันก็ไม่ดักดานนะคนเรานะ เลิศนะแล้วก็มีอะไรนะ ตัวใหม่ด้วยนะคะ ตัวประจำเนื้อเรื่องนะ หัวหน้าหน่วยคุ้มกันพี่คลาวไฟนะตัวเก่งด้วยนะทุกคนนะ มันก็ต้อง เปิดหรือเปล่าไม่เนี่ย แต่ชาร์จมี400บอกว่าคงไม่ต้องไปหาเพิ่ม <laughs> จะมีดวงไหมเราก็ต้องต้อนรับ Origin หน่อยหรือเปล่า ก็นะคะอ่ะก็มาเป็นกำลังใจให้ละสาวนะจ๊ะว่า จะเสียเท่าไหร่นะคะ ขอแบบปิดถูกๆได้ไหม ฉันชมเยอะมากเลยนะเพจ Origin โอ้4 ดาวอุ๊ย5 ดาวได้ไหม อัพเป็น5 ดาวได้ไหมโอ้ไม่ได้ละเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นนักรบเนาะ 24อุ้ยทำไมไม่มิงมิงนะ วันนี้เรามาลงหมุงด้วยกันซะดีๆอุ้ยไม่ได้30แล้ว อุ้ยมันทองดีนะแต่มันไม่มิงมิงเลยอะ อัพเป็น5 ดาวได้ไหม อย่างเหรอ เท่าไหร่ละ4 5อุ้ยทองอีกแล้ว เหลืออีก200เอ้ยมาแล้วมิงมิง ว้ายมันต้องเป็นดาบใช่ไหม เย้เจอข้าวเย้ โอ้ยไม่ต้อง121แต่ LC ล่ะโอ้ย LC ไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นเดี๋ยวค่อยไล่ออกก็ได้เย้ หัวหน้าหน่วยทหารคุ้มกันคราวอดีตทหารรับจ้างผู้ไม่เชื่อใจใครนอกจากตัวเองและมุ่งมั่นเฉพาะ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น สวัสดีฉันชื่อคาวไรส์โนฮิล นายล่ะ ช่างเถอะฉันไม่สนใจหรอกอะไรก็ไม่ต้องแนะนำตัวก็ได้หรอ สวัสดีค่ะวัตชิวะ AjummasCH นะคะวันนี้ เอาซีหรือเปล่าเอาซีมาด้วยไหม หรือว่าจะมา เรามีหวังไหม แม่พี่ยังได้ปิดจ็อบที่30เลยอุ้ย เบิร์ดเหรอ ฮะ <laughs> กุหลาบแล้วเด้พอแล้วชักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจแสแว ไม่ยอกไม่ย้ำจำฟังอุ้ยอะไรอ่ะ ฮะ กำลังพูดไปเลยว่าเปิดรางดาวนี่ไม่เคยได้ทองเบิ้ลเลยเนาะแล้วเรามาเบิ้ลเกมนี้หรอหรือ ทำไมไม่เป็น LC ล่ะคะ ว้าย เฮ้ย LC อันนี้ครบ10ตัวยังมันจะมีทองอีกไหม อะไรคะนี่ก็คืออะไรกด หัวใจกดมาทำไมคะไม่ เกิดอะไรขึ้นคะอาจุมถามเกิดอะไรขึ้น Origin เกิน C1 เกิน <laughs> อะไร E1 ทำไมไม่เป็น LC นะวีเบิร์น <laughs> แคปก่อนเลยเรื่องหาเยอะมากเนี่ยได้คอนเทนต์อีกละ คอนเทนต์มันมาวิ่งหาตลอดเวลาเลยเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยนะคะเนี่ย อันนี้ ก็ไม่เปลี่ยนเลย เฮ้ยอุ้ยว้ายฉันได้ข่าวแสงด้วยนะคะเอ้ยประเด็นคือวันอะไรนะอาทิตย์ก่อนไปเปิดอะไรนะไอ้ ตู้แสงมืดแล้วก็ได้ข่าวแสงมา <laughs> กรีดกรีด ฉันไม่แน่ใจว่าฉันมีข่าวนามไหม อุ้ยเรามี ดวงกับพี่ข่าวเหรอเนี่ย เราจะได้ขี่รถเงียนๆแล้ว ลืมไปเลย พี่คราว แล้วไปล็อกซะด้วย <laughs> อุ้ยลืมล็อกก็สิเดี๋ยวไปล็อกก่อนนะคะ อ่ะโอเคนะจ๊ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับ Epic Seven Origin นะคะ เป็นตัวที่ดีนะพี่ข่าวก็มาเปิดของทุกคนเก่งในทุกๆโหมดเนาะเอาไปตบอีฟานด้วยนะคะฟานไฟหมั่นลิ้มหม่งมันนักนะคะ ก็ใครเปิดขอโชคดีนะคะถือว่าเป็นดีแล้วก็คนมาเล่นใหม่ก็ได้อะไรเยอะมากนะคะเห็นเขาบอก Origin ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะจ๊ะเผื่อจะมีของอะไรแจกเขาบอกว่า คนเริ่มใหม่ตอนนี้คือได้ดีกว่าผู้เล่นเก่าอีกนะคะก็คือสามารถแบบ ตามทันเวอร์อะไรพวกนั้นนะคะแล้วก็เปลี่ยนระบบมันเปลี่ยนระบบทำตัวใหม่ตั้งแต่นานแล้วเดี๋ยวก็มันเปลี่ยนระบบปลุกพลังใหม่ด้วยนะคะแล้วของที่ใช้ก็ น่าสนใจเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าระบบใหม่นี้นะจะว่ามันดีนะระบบที่ทำมาก็ดีเดี๋ยวนี้ทำตัวละครง่าย up skill ก็น่าจะง่ายขึ้นละปลุกพลังก็น่าจะง่ายด้วยนะคะ เมื่อก่อนมันยากเพราะว่าต้องไปหาอะไรนะสสารอะไรไม่รู้บางอันมันมี850อย่างอ่ะแล้วเราก็ต้องแลกแล้วก็แพงด้วยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันราคามันจะแพงไหมที่เอามาแลกกันนะ เดี๋ยวเข้าไปค้นดู อ่ะโอเคไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าละกัน บ๊ายบายนะคะทุกคน